อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคน กลับมาเจอกับครูซาลิฟาเหมือนเดิมในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง question word คือคำที่ใช้แสดงคำถามนะคะ
Question words คือคำที่ใช้แสดงคำถามครับ ซึ่งเป็นคำที่เราพบเจอบ่อยมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวันหรือในข้อสอบเองก็มักจะออกเรื่องนี้อยู่บ่อยๆครับ ในหนังสือเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด หก คำด้วยกันครับ ได้แก่ who what when where why และ how ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละคำเนี่ยใช้ยังไงกันบ้าง ลุยกันเลย ตัวแรกคือ who ครับ who แปลว่าใคร จะใช้ถามเกี่ยวกับบุคคลครับ เช่น Who took the car? ถามว่าใครเอารถไป ในที่นี้เราถามถึงตัวบุคคล เราจึงต้องใช้ who ครับ ต่อมาก็คือ what what แปลว่าอะไร นั่นสิ แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรนั่นแหละ จะใช้ถามเกี่ยวกับคน สัตว์ สิ่งของทั่วๆไปเลยครับ เช่น What is in the box? ถามว่าอะไรอยู่ในกล่อง ในที่นี้เราถามถึงสิ่งของถูกไหมครับ เราจึงใช้ what นั่นเองครับ What do you do? คุณทำงานอะไร ประโยคนี้เจอบ่อยมากในข้อสอบส่วน conversation นะครับจำกันให้ดีๆละครับ อีกคำที่มักเจอบ่อยๆ ก็คือ what happened? ถามว่าเกิดอะไรขึ้น หรือจะใช้ถามเวลาก็ได้ครับ เช่น What time is it? ถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ไปต่อกันที่ when when แปลว่าเมื่อไหร่ จะใช้ถามเกี่ยวกับเวลา เช่น When do you go to work? คุณจะไปทำงานเมื่อไหร่ ต่อมาคือตัวที่ สี่ คือ where ครับ Where แปลว่าที่ไหนครับ จะใช้ถามเกี่ยวกับสถานที่ เช่น Where are you going? ถามว่าคุณกำลังจะไปที่ไหน จะใช้ถามว่าคุณมาจากที่ไหนก็ได้ เช่น Where are you from? หรือ Where do you come from? สามารถใช้ได้ทั้งสองประโยคเลยครับ ต่อมาคือคำว่า why ครับ Why แปลว่าทำไม จะใช้ถามเมื่อเราต้องการทราบเหตุผลหรือว่าสาเหตุครับ เช่น Why do you call me? ถามว่าคุณโทรหาฉันทำไม ในที่นี้เราต้องการอยากรู้เหตุผลหรือว่าสาเหตุที่เขาโทรมา เลยต้องใช้ why ในการถามนั่นเองครับ ตัวสุดท้ายก็คือ how how แปลว่าอย่างไร จะใช้ถามเกี่ยวกับลักษณะอาการต่างๆ หรือว่าวิธีการบางอย่างครับ เช่น How do you come to school? คุณมาโรงเรียนอย่างไร ใช้ถามวิธีการว่าเขาเนี่ยมาโรงเรียนอย่างไร อาจจะเดินมานั่งรถเมล์มาหรือว่าแม่มาส่งครับ หรืออีกประโยคหนึ่งก็คือ How are you today? วันนี้คุณเป็นอย่างไร สบายดีไหม ใช้ถามลักษณะอาการครับ นอกจากจะแปลว่าอย่างไรแล้ว ยังสามารถใช้ถามความสูง ความเตี้ย ความยาว ระยะทาง หรืออายุได้อีกด้วย เช่น How tall are you? คุณสูงเท่าไหร่ How old are you? ถามว่าคุณอายุเท่าไหร่ก็ได้ครับ และเรามักจะใช้ how ในการถามความถี่ได้ด้วยนะครับ เช่น How often do you go swimming? คุณไปว่ายน้ำบ่อยแค่ไหน หรือ how นอกจากนี้ยังมีคำว่า which whom whose ด้วยนะครับน้องๆ โดย สาม คำนี้เนี่ยไม่มีในหนังสือหรอกนะ แต่พี่เพิ่มเติมให้สามารถจดเพิ่มลงไปได้เลยครับ ไปดูคำว่า which กันก่อนครับ which แปลว่าคนไหน อันไหน หรือว่าตัวไหนครับ จะใช้ถามเมื่อต้องการทราบแบบแน่ชัด เฉพาะเจาะจงว่าหมายถึงสิ่งไหน โดยจะให้เลือกจากตัวเลือกที่มีอยู่ครับ Which would you like to take? คุณอยากได้อันไหน ประโยคนี้มักเจอบ่อยๆ ในข้อสอบเช่นกันครับ อาจจะเป็นสถานการณ์ในร้านขายของแล้วพนักงานถามเราว่า เราต้องการสินค้าชิ้นไหนก็ได้ครับ ต่อมาคือคำว่า whom whom แปลว่าใคร แปลเหมือนคำว่า who เลยครับ แต่ who จะเป็นประธานในประโยค ในขณะที่ whom จะทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคครับ เช่น Whom did you meet yesterday? ถามว่าคุณไปเจอใครมาเมื่อวาน ในที่นี้เราโฟกัสที่คนที่เราไปเจอ ทำหน้าที่เป็นกรรม เพราะถูกเราไปเจอไปพบ จึงต้องใช้ whom ครับ และสุดท้ายคือคำว่า whose whose แปลว่าของใคร ใช้ถามเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของครับ เช่น Whose bag is that? กระเป๋าใบนั้นเป็นของใคร ไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในเรื่องของ question words เรื่องนี้ไม่ยากเลยครับ แต่ว่าออกสอบทุกปี ถ้าน้องๆจำได้ รับรองว่าเจอในข้อสอบต้องทำได้อย่างแน่นอนเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อสอบ O-NET กันค่ะ
ข้อที่ สิบเก้า นะครับ โจทย์ถามว่า Which questions have a different intonation? ประโยคคำถามใดที่มีการออกเสียงสูงต่ำแตกต่างจากพวก different แตกต่าง นักเรียนครับคำถามในภาษาอังกฤษเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มอยู่ใหญ่ๆ นั่นก็คือ อันแรกก็คือ ดับเบิลยู เอช questions และก็ yes no questions ดับเบิลยู เอช question ก็คือคำถามที่ขึ้นต้นด้วยตัว ดับเบิลยู เอช ยกตัวอย่างเช่น who what where when why whose whom which แล้วก็ how ด้วย เวลาลงท้ายประโยคเนี่ยจะต้องลงเสียงต่ำหรือเสียงเบาในท้ายประโยค ส่วน yes no question มักจะขึ้นต้นประโยคด้วย helping verb ได้แก่ is am are was were do does did have has และอีกหลายตัวเลย เวลาลงท้ายประโยคจะต้องลงท้ายประโยคด้วยเสียงสูงนั่นเองครับ มาดูกันที่ข้อที่หนึ่ง เขาเขียนว่าเขาเขียนว่า When were you at home? When were you at home? นักเรียนครับขึ้นต้นด้วย W H question ฉะนั้นแล้วลงท้ายเสียงต่ำ ข้อที่ สอง Where were you last night? Where were you last night? Where W H question ลงท้ายเสียงต่ำ ข้อที่ สาม Were you at home last night? Were you at home last night? ขึ้นต้นด้วย were นั่นเอง ฉะนั้นแล้วลงท้ายประโยคด้วยเสียงสูงและข้อที่ สี่ นะครับ Why were you at home last night? ขึ้นต้นประโยคด้วย why ฉะนั้นแล้ว last night ก็ต้องลงท้ายเสียงต่ำ คำถามที่ออกเสียงสูงต่ำแตกต่างจากพวก ก็คือข้อที่ สาม นั่นเองครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ Choose the best answer to complete the conversations. จงเลือกคำตอบที่เหมาะสมที่สุดเติมลงในบทสนทนา ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นบทสนทนาระหว่างเอลลี่กับรูธนะครับ เอลลี่ถามว่า Why are you smiling? ทำไมคุณถึงยิ้ม รูธตอบกลับว่าจุดจุดจุด I got the highest score in English. ฉันได้คะแนนภาษาอังกฤษสูงสุด เอาอะไรไปเติมดีเพื่อให้บทสนทนานี้สมบูรณ์ ข้อที่ หนึ่ง You're not คุณไม่ใช่ ข้อที่ สอง He's not funny. เขาไม่ใช่คนตลก ข้อที่ สาม She's going out. หล่อนกำลังออกไปข้างนอก ข้อที่ สี่ I'm very happy. ฉันมีความสุขมาก คำตอบคือข้อที่ สี่ นั่นเองครับ I'm very happy. ที่ข้อ ยี่สิบสอง ครับ เป็นบทสนทนาระหว่างจอห์นกับชาลส์นะครับ จอห์นถามว่า What time is it? What time is it? ตอนนี้อ่ะเวลาเท่าไหร่แล้ว กี่โมงแล้ว ชาลส์ตอบกลับว่า choice ข้อที่ หนึ่ง last night เมื่อคืนนี้ ข้อ สอง It's a watch. มันคือนาฬิกา ข้อที่ สาม eight minutes แปด นาที ข้อที่ สี่ It's eight thirty. แปดโมงสามสิบนาทีแปดนาฬิกาสามสิบนาทีฉะนั้นแล้วคำตอบคือข้อที่ สี่ นั่นเองครับ ข้อที่ ยี่สิบสี่ เป็นบทสนทนาระหว่าง Chloe กับ Jack Chloe ถามว่า What is your favorite food? อาหารที่คุณชื่นชอบอ่ะคืออะไร แจ็คตอบกลับว่า ข้อที่ หนึ่ง I like noodles. ฉันชอบก๋วยเตี๋ยว ข้อที่ สอง You're hungry. คุณอ่ะหิวข้าว คุณหิวข้าว ข้อที่ สาม I can make lunch. ฉันสามารถทำอาหารเที่ยงได้ Choice ข้อที่ สี่ You have ice cream. คุณมีไอศกรีม ฉะนั้นแล้วคำตอบคือข้อที่ หนึ่ง นั่นเองครับ ถามว่าชอบอาหารอะไร อาหารก็คือ noodles ก๋วยเตี๋ยวนั่นเองครับ ข้อที่ ยี่สิบห้า เป็นบทสนทนาระหว่างมีย่ากับเอมิลี่นะครับมีย่าถามว่า What are you doing? คุณกำลังทำอะไรอยู่ เอมิลี่ตอบกลับว่า choice ข้อที่ หนึ่ง I'm studying ฉันกำลังเรียน choice ข้อที่ สอง They are cooking พวกเขากำลังทำอาหาร ข้อที่ สาม You are a teacher คุณเป็นคุณครู ข้อที่ สี่ He's a policeman เขาเป็นตำรวจ ถามว่าคุณกำลังทำอะไร What are you doing? ตอบกลับว่า I'm studying นั่นเองครับ นักเรียนครับ ถามอยู่ตอบ I ตอบข้อที่ หนึ่ง นั่นเองครับ ข้อข้อที่ ยี่สิบหก Ethan ถามว่า How many days are there in a week? สัปดาห์หนึ่งเนี่ยมีกี่วัน Robert ตอบกลับว่า four สี่ seven เจ็ด thirty สามสิบ fifty-two ห้าสิบสอง นักเรียนครับ keyword คือคำว่า days in the week นั่นเองตอบข้อที่ สอง seven นั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับข้อสอบ O-NET นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนอีกครั้งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คาบต่อไปนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์.